ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย
เนี่ย
ครับ โอ้ปลาขาวเล็กใช่ไหม ปลาขาวน้อยเห็นปะ
นี่ปลากระเดิดจ้ะ
โอ้ปลากระเดือดเดี๋ยวไปดูปลาขาวผมไป เฮ้ย ดูโอ้ปลากระเดือดโอ้ปลากระเดือดได้ปลาขาวน้อยปะ ปลาขาวน้อยได้ปะ
ได้เยอะได้น้อยอ่ะ
นั่นวะ
นู่นนู่น
มีผมม
มันีดิ้นนะ
บุยเบิดน้ำติงตึมๆเลย
ดิ้นนะเนาะ เออ
มัน มัน มันมันเข้าได้ยังไงมันเป็นยังไงมันมันจังหวะยังไง
ดึงขึ้นมาเลยเนี่ย
เอ๊ะ วานมันขึ้นมากระเพราเหรอ
เออ
เอามันคือติดได้อะ
ไม่รู้งมได้ตัวแล้วมั้งเขาก็ลื้อลื้อแหตอนนี้
เออ
ตอนนี้ ติดขึ้นมาเฉยเลย
เออเอามาดูสิ โชว์หน่อย โอ้ปลากระเดือดโอ้โอ้ปลานี่สุดยอดแล้วทอดเนี่ย ไหนโอ้
เฮีย เห็นไหม
ปลามันเป็นตัวน้อยตัวนี้ไหม
นี่ปลาดุก อืมเนี่ยได้ตัวนี้ตัวมาดึงนี่ถูกตัวนี้
โอ้
นี่ปลากระเดิด
วาน วานวานดึงเอานี่เหรอวานไม่ได้งมใช่ไหมเนี่ย
เออวันดึง บ่
โอ้
พวกเราจะได้ก็ได้อ่ะ
แปลว่ามัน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 ยังเหลือเยอะอยู่
อืมไม่นะ
โอ้
มันจะ
นี่ปลากระเดือด
อืม
โอ้ตัวสวยเลย
นี่ปลาสลิด
ปลาจริตโอ
อืม้ มันจะได้ก็ได้อ่ะ
ปลาปลาปลา
ใหญ่เติบอยู่แล้ว
เออ
เห็นไหม
เออเอา
พกไงมั้ย
โอ้ ใสสวยเลยนี่
เออ
เออโอ้ อันนี้ต้มอันนี้ป่น <laughs> เออนี่ก็ทอดโอ้ เออผมก็แนะนำอยู่ว่าเออโอ้โอ้ปลาตัวไหนแม่นู่นน่ะเล่นอยู่เนี่ย โอ้มันปลาเยอะอยู่เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปกินข้าวมันมาเล่นด้วยถ้ามันยังไม่กลับ ปกติไอ้ไอ้ทีมงานเขาก็สักปลาอยู่นี่แหละ ยามคืนน่ะ
เจ๊
ใช่ครับมันก็ได้ปลาดุก
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันมันจะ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 
ยกเข้ามา ได้บ้าง
ได้มันได้อยู่เขาได้อยู่
ขึ้นอ่ะ
เมื่อคืนเขาได้ปลาดุกอยู่
เจ๊
ใช่ตัวเท่าเท่าแขนนี่แหละ
ไม่
โอ้ขนาดอ่าดังหน่อยๆขึ้นได้อยู่วะ
อืมทุกไงอ่ะ
เออดัง
เนี่ย
กี่เซนนี่
โอ้ยพ่อก็มา
สองเซนไหม
อืมประมาณนี้เนี่ย
ถ้าโป้แก่งเนี่ยมันเป็นสามโอ้นี่
อืม
เอาได้ปลานี่สวยเอ้า
เออดึงเข้ามาอยู่เฉยเลย
ไว้ไม่ได้ดอกผมต้องมาแล้วครับ
พกไงนะ
เออ
ถ้ามาตายเราจะตายละจะจะได้อ่ะ
ปลา คุ้มแล้ววันนี้
อืมมันจะได้ไหมอ่ะ
ที่แรกว่าจะมาเอาปลาเล็กอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
เพราะปลาใหญ่เขาไม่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 ใช่เป้า
เนี่ยเนี่ยปลาขาวน้อย
โอ้นี่นี่มันไข่ด้วยนี่
เห็นไหมนี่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 
นี่แหละครับ
อืมเนี่ย
ผมว่าเอ้
ปลาขาวน้อยเนี่ย้
โอ นี่
เห็นไหม
ไข่เต็มท้องนี่นี่
เนี่ย
ใช่
อืม
อืมโอ้โทษทีเดี๋ยวเขาไม่ได้เหยียบปลา ปลาเข้าปลาปลาขาวน้อยพอดีผมว่าจะมาผมมา สากกับทิศลานี่แหละ
อืม
ตามงบมันแหละโอ้วันทีนี้มาสากเห็นปลามันวิ่ง
อืม
ครับโอ้ปลาเดี๋ยวปลาคอแดงเดียวว่ะ ปลาดุกก็ได้ เออ เอาไปเผาก็ไม่ใหญ่ด้วยนี่
อืมนี่อะไร
เออไม่มันจะบ่ถึงหลายตัวอยู่จี เออ
หลงเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกินเขาแล้วผมมาเรียนอยู่นี่ดีกว่าอยู่หันบ่ค่อยได้บ่มีคนได้อยู่ครับอยู่หัน
เจ๊
ผู้ใหญ่บ้านดิน
ทำมั่งทางไหนอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเรียนทิศถิ่นไอ้
เจ๊
นายอ
เออ
ผู้ใหญ่เซียนทิศจิ๋วทิศเทียน
เออ
แล้วก็ผู้ใหญ่หลัน
ดึงอยู่ตรงไหน
ยึงอยู่อยู่ไอ้เนี่ยอยู่หน้าไอ้ไอ้นาเท่าหยาดตั้งเครื่องสูบเนี่ย
เจ๊เออ
เนี่ยอยู่นั่นแหละ ที่ถิ่นแต่ได้ตัวเท่าแข้งหนึ่งตัว เพิ่งขึ้นเมื่อกี้นี่
เนี่ย ไปยัง
ปลาช่อน
เจ๊
เออ
ปอน
กำลังม้วนกันอยู่ตัวนี้
เจ๊
ครับที่
เขาแข้งเลยเจ๊
เออ
ไม่ใหญ่กว่านี้อีกหลาย
ใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะทีนี้ ที่พากัน
เจ๊
งึดกันอยู่เมื่อกี้นี่
เจ๊
ครับครับเดี๋ยวผมให้ดู
อืม